ความคืบหน้าประชุมเสนอวาระเร่งครม.เงินอ้อยสดหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ทิศทางจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามกันต่อนะครับสำหรับความคืบหน้านะครับเงินอ้อยสดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับที่มีการประชุมไปในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับ ทางด้านนายภานุวัฒน์นะครับเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายซึ่งได้ออกมาเปิดเผยว่านะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือทางกอนนะครับได้มีการประชุมเพื่อขับเคลื่อนมาตรการต่างๆที่จะช่วยดูแลในส่วนของระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายทั้งระบบนะครับและจะเร่งเดินหน้านะครับเพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดจากการเผาอ้อยนั่นเองครับ ในที่ประชุมนะครับให้การพิจารณาในเรื่องของวาระสำคัญนะครับในส่วนของแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับที่ดูแลพื้นที่เพาะปลูกอ้อยโดยไม่มีการเผาอ้อยนะครับในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก โดยผู้แทนเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับได้ขอนำแนวทางนะครับและมาตรการที่ทางสอนนะครับได้เสนอกลับไปหารือกันก่อนนะครับที่จะนำข้อสรุปนะครับมาเสนอในที่ประชุมกอนต่อไปนั่นเองครับ ซึ่งทางภาครัฐนะครับพร้อมหาแนวทางส่งเสริมนะครับและสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับที่มีส่วนช่วยในการดูแลสุขภาพของประชาชนนะครับชุมชนใกล้เคียงและดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ ซึ่งจากสถิติที่ผ่านมานะครับในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ มีอ้อยที่ถูกลักลอบเผาไปนะครับอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง ล้านตันนะครับซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณอ้อยเข้าหีบทั้งหมดนะครับอยู่ที่ หกสิบหกจุดหกหก ล้านตันนะครับในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า นะครับมีอ้อยที่ถูกลักลอบเผานะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง ล้านตันนะครับซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณอ้อยเข้าหีบนะครับทั้งหมดจะอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดศูนย์เจ็ด ล้านตันนะครับ และในฤดูการผลิตนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ซึ่งพบว่านะครับมีอ้อยที่ถูกลักลอบเผานะครับสูงถึง สามสิบจุดเจ็ดแปด ล้านตันนะครับซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณอ้อยเข้าหีบทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดแปดเก้า ล้านตันนะครับซึ่งเป็นสัดส่วนนะครับที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและเป็นสัดส่วนที่สูงกว่านะครับที่ระบุในแผนปฏิบัติการนะครับการขับเคลื่อนวาระแห่งชาตินั่นเองครับ สำหรับการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่ทางคณะรัฐมนตรีนะครับมีมติเห็นชอบเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับซึ่งมีแนวทางการควบคุมลดมลพิษนะครับจากการเผาในที่โล่งทางด้านภาคการเกษตรนะครับในการกำหนดมาตรการทางกฎหมายนะครับโดยจะออกระเบียบกำหนดให้กับทางโรงงานน้ำตาลที่รับอ้อยไฟไหม้นะครับเข้าหีบได้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับและให้อ้อยไฟไหม้หมดไปภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับซึ่งการเผาอ้อยนะครับในฤดูการผลิตนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก คิดเป็นพื้นที่นะครับที่เกิดการลักลอบเผาประมาณ สามจุดศูนย์แปด ล้านไร่นะครับจากตัวเลขการลักลอบเผาอ้อยนะครับใน สาม ปีฤดูการผลิตที่ผ่านมาสะท้อนให้เห็นนะครับว่ามาตรการนะครับในการจัดการกับปัญหาการลักลอบเผานะครับที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ การขอรับการสนับสนุนเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะครับเพื่อลดต้นทุนการตัดอ้อยสดนะครับให้กับชาวไร่อ้อยที่ผ่านมายังไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอนะครับในการจัดการในด้านปัญหานั่นเองครับ การลักลอบเผาอ้อยที่เกิดขึ้นนะครับและไม่ได้เกิดความคุ้มค่าต่อการดำเนินการดังกล่าวอีกทั้งกระบวนการป้องปรามของหน่วยงานทางภาครัฐนะครับที่เกี่ยวข้องอาจจะยังไม่เพียงพอนะครับดังนั้นนะครับจึงได้มีการทบทวนนะครับในส่วนของมาตรการและกลไกการบูรณาการนะครับที่อาจมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับในการจัดการปัญหาดังกล่าวนะครับและส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับให้มีการตัดอ้อยสดซึ่งถือเป็นวัตถุดิบที่ถูกกฎหมายอย่างแท้จริงนะครับและไม่เป็นภาระงบประมาณนั่นเองครับ นายภานุวัฒน์นะครับได้กล่าวในที่ประชุมนะครับรับทราบในเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดจากอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะครับทั้งนี้นะครับเพื่อให้อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับเติบโตอย่างยั่งยืนมีวัตถุดิบอ้อยนะครับที่คุณภาพดีและผ่านกระบวนการผลิตนะครับที่ได้รับมาตรฐานและถูกกฎหมายและไม่ส่งผลนะครับกระทบต่อสังคมในวงกว้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในด้านของสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ